สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับลู่วิ่งไฟฟ้า Horizon Treadmill รุ่น Omega Z ค่ะ ด้วยการผสมผสานการออกแบบที่ทันสมัยนะคะ เข้ากับโปรแกรมที่จำเป็นอันชาญฉลาด เพื่อประสบการณ์การออกกำลังกายที่เรียบง่ายเหมาะกับบ้านของคุณค่ะ ตัวเครื่องของ Omega Z นะคะ มีโครงสร้างที่ใหญ่ แข็งแรง ทนทาน สามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นได้ถึง 159 กิโลกรัมด้วยกันค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะมีอุปสรรคต่อการวิ่งของคุณ ด้วยพื้นที่วิ่งที่กว้างถึง 53 เซนติเมตรและความยาวที่ 140 เซนติเมตรค่ะ ด้วยความแรงของพลังมอเตอร์ถึง 3.0 แรงม้าค่ะ ปรับระดับความเร็วได้ถึงสูงสุดนะคะที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณสามารถปรับระดับความชันนะคะได้ถึง 12 ระดับด้วยกัน นอกจากนี้นะคะยังให้ความปลอดภัยด้วยระบบรองรับการกันกระแทกถึง 3 โซนด้วยกัน กับ Wearable Cushioning System นั่นเองค่ะ ด้วยดีไซน์นะคะที่ทันสมัยของรุ่น Omega Z ค่ะ หน้าจอแสดงผลแบบ LED นะคะ ตัวนี้จะสามารถบอกได้ทั้งระยะทาง เวลา ความชัน ความเร็ว แคลอรี่ รวมไปถึงชีพจรอีกด้วยค่ะ ให้การออกกำลังกายของคุณนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายดาย เพียงแค่กดปุ่มกดเดียวเท่านั้นกับ One Touch Run Control ค่ะ โดยตัวเครื่องนะคะติดตั้งมาพร้อมกับโปรแกรมฝึกจังหวะการเต้นของหัวใจค่ะ กับ Pulse Train Programming นั่นเองนะคะ ซึ่งโปรแกรมนะคะจะทำงานควบคู่ไปกับการวัดการเต้นของหัวใจของคุณ ตั้งแต่ก่อนฝึกไปจนถึงขณะฝึกนะคะ เพื่อตั้งเป้าหมายแล้วก็ติดตามผลนั่นเองค่ะ โดยเขาจะวิเคราะห์นะคะ ผ่านระดับไฟทั้ง 4 สี เพื่อแสดงถึงความแตกต่างบนหน้าคอนโซลของลู่วิ่งนั่นเองค่ะ สีแรกนะคะคือสีเขียวเป็นระดับอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 40-50 ค่ะ ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำใช้ในการฝึกความอดทนในการวิ่งนะคะ ส่วนสีเหลืองค่ะ คือระดับอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 50-65 เป็นระดับที่มีผลต่อการลดไขมัน รวมไปถึงน้ำหนักค่ะ ถัดมาที่สีแดงนะคะ เป็นระดับอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 65-80 ค่ะ ระดับนี้นะคะเป็นการวิ่งเพื่อเน้นผล เหมาะสำหรับการซ้อมวิ่งระยะไกล หรือว่าวิ่งมาราธอนได้เลยค่ะ และระดับสุดท้ายนะคะกับสีแดงไฟกระพริบค่ะ ระดับนี้นะคะเป็นการฝึกที่ยากที่สุด อยู่ที่ระดับอัตราการเต้นของหัวใจ 80-95 เป็นการวิ่งที่เร็วและเหนื่อยค่ะ เหมาะกับการฝึกซ้อมวิ่งแบบหนักหน่วงนั่นเอง ให้คุณสนุกสนานเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นกับการวิ่งของคุณนะคะ ด้วย Fit Display App ค่ะ โดยแอปพลิเคชันจะบันทึกข้อมูลการวิ่งนะคะ และก็ยังให้คุณได้ออกแบบการวิ่งให้เหมาะสมกับตัวของคุณ ให้ความรู้สึกเหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่ที่บ้านของคุณเลยค่ะ หมดกังวลเรื่องการเคลื่อนย้ายได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นของ Omega Z ค่ะ ติดตั้งมาพร้อมกับล้อเลื่อน รวมไปถึงยังมีระบบ Feature Light Folding ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้าย แล้วก็ปรับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านของคุณอีกด้วยค่ะ อยากให้คุณค่ะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เรียบง่ายของจังหวะหัวใจ ไปกับ Horizon Treadmill รุ่น Omega Z แล้วมาวิ่งไปด้วยกันนะคะ